At first I was afraid, I was petrified, thinking I couldn't live without you by my side. And after spending nights thinking how you did me wrong, I grew strong and I learned how to get along. Now you're back from outer space, and I find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock or made you leave your key. If I'd have known for a second you'd be back to bother me.
สวยกระชากใจไหมล่ะ นี่เจเอง เจ BIKII ไง รู้จักเจ BIKII ป่ะมีหนวดด้วยดูดิ ไม่ต้องตกใจในความสวยของเจ้ไปนะ ก็พอดีว่าวันนี้เรามีคอนเทนต์ challenge แบบพิเศษอีกแล้ว นั่นก็คือการประกวดช็อตระยะจูบ โอเคนะน้องๆทุกคนก็ที่เห็นพี่แต่งตัวแบบนี้เพราะว่าพี่ต้องการที่จะสวยที่สุดเป็นเหมือนดั่งราชินีที่น้องๆอยากจะจูบพี่อ่ะเพราะว่าการประกวดช็อตระยะจูบหาคนจูบเก่งๆก็จะแบบมันยากนะช็อตอย่างเงี้ยมันทำยากนะเพราะฉะนั้นคนที่ชนะก็จะต้องได้รางวัล เป็นตัวพี่เฮ้ยไม่ใช่นะพี่ก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะทุกคน รางวัลที่จะได้ก็คือรอยจูบจากท่าน BIKII อย่างนี้เลย อุ๊ย สวยนะ ใครที่เป็นช็อต MVP ก็จะได้รอยจูบของพี่เอาไว้ไปนอนเลียนอนดมแบบ อย่างนี้เลย เป็นไงล่ะ อยากได้กันหรือยังล่ะทุกคน เดี๋ยวเราเอาวางของรางวัลไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูหน้าเฟซพี่กันทุกคน โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็อยู่หน้า Facebook ของเจ๊เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เจ๊ก็ได้ประกาศไปนะว่าประกวดช็อตระยะจูบที่สวยที่สุดเวอร์ที่สุดจูบ2หัว3หัว4หัว ถ้าทำได้ส่งมาเลยขออัพลง YouTube เพราะภาพจะได้ชัดๆช็อตไหนเวอร์เวอร์ช่วยกันกดไลค์ไว้เดี๋ยวเจอกันในช่อง BIKII X2 เอางี้ดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเจ๊เริ่มเลยละกันนะน้องๆ โอเคค่ะคลิปแรกจะเป็นของน้องสวัสดีควัฟวอฟฟรีเฟลทอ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 นะฮะบอกก่อนเลยนะฮะพี่เนี่ยได้ทำการคัดช็อตที่โหดที่สุดเด็ดที่สุดเดือดที่สุดมาแล้วก่อนหน้านี้มันเป็นแบบภาพไม่ชัดลายดูไม่ได้ไม่ได้ยิงหัวไม่ได้ระยะจูบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยต้องแบบได้มาเป็นบางคลิปนะคะโอเคเดี๋ยวไปดูคลิปแรกกันเลยจ้า ฮ่าฮ่าเล่นเอ้ย เรารีบไปคลิปต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคนโอ้โหเมื่อกี้ไม่ได้เลยนะไม่มีสาระเลยเจไม่ชอบ
เฮ้ยทุกคนวันนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มานำเสนอเว้ยก่อนอื่นเลยนะครับให้น้องๆดูเพชรของพี่นะครับตอนนี้มีเพียง2เพชรเท่านั้นนะทุกคนให้เราไปที่โปรไฟล์ของเราที่ด้านบนซ้ายนะครับหลังจากนั้นให้กด copy UID ไว้ครับ หลังจากที่เข้ามาหน้าเว็บ24 Store ครับก็กดเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยนะครับ สามารถล็อกอินผ่าน Facebook ได้ง่ายๆเลยทุกคน หลังจากที่ล็อกอินเสร็จแล้วนะครับก็ให้มาที่หัวข้อเติมเงินครับแล้วแจ้งโอน to Wallet ได้เลยนะครับคลิกเข้าไปเลยหลังจากที่เข้ามาหน้าเติมเงินครับทุกคนจะเห็นเบอร์ wallet อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็สามารถโอนเงิน wallet เข้าไปที่เบอร์ตามตรงนี้ได้เลยครับหลังจากที่เราเติมเงินเสร็จนะครับเราจะได้เลขอ้างอิงแบบนี้นะฮะให้น้องๆทุกคนเอาเลขอ้างอิงครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยครับผมหลังจากเติมเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ให้กลับมาหน้าแรกเลยครับเราเลื่อนลงมาจะเห็นครับว่าสุ่มเพชร Free Fire ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับหลังจากนั้นก็ให้เอา UID ที่เรา copy นะครับวางลงในช่องใส่ UID ตรงนี้เลยแล้วกดเข้าสู่ระบบครับผม หลังจากเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะเราก็จะเห็นชื่อตัวละครของเราอยู่ตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นก็เริ่มทำการสุ่มได้เลยฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าดวงพี่จะดีขนาดไหนเว้ยทุกคนหลังจากที่เรากดเริ่มสุ่มนะฮะระบบก็จะทำการหมุนกงล้อไปอย่างนี้อย่างนี้แล้วไปถึงครับ 3,697 เพชรนะครับน้องๆเราก็กดโอเครับเพชรได้เลยนะทุกคนดวงคนมันจะดีนะฮะ เอาละกงล้อหมุนแล้วนะครับน้องๆทุกคนมาดูดิว่าพี่จะดวงไหมแล้ว 3,697 เพชรอีกแล้วปั๊มปั๊มมันก็สุดยอดเหลือเกินเว็บนี้ ทุกคนว่าไงอะทุกคนว่าพี่จะได้อีกหรือเปล่าก็ดวงพี่มันมานะวันนี้พี่ดูทรงแล้วดวงพี่มันมาเฮ้ย 3,697 เพชรอีกแล้ว3ครั้งเฮ้ยถ้าใครยังไม่สุ่มรีบไปสุ่มเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเว็บมันกำลังบั๊กเว็บมันกำลังบั๊กแน่นอนรีบไปสุ่มกันเลยเร็วๆเลยทุกคนหลังจากที่เราสุ่มกงล้อเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าเกมกันดีกว่าครับว่าเพชรเข้า ID พี่หรือเปล่านะครับน้องๆทุกคนจาก2เพชรนะ1 2 3ปั๊บ 11,268 เพชรตบมือสิรออะไร สำหรับใครเนี่ยที่อยากดวงดีเหมือนพี่นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ24 Store ไปลองเล่นกันได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นสุ่มของรางวัลบัตรเติมเกมเติมเกมออนไลน์อะไรทุกอย่างมีครบจบที่เดียวครับ24 Store ครับไปใช้บริการกันได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยดีกว่าไป
ต่อไปน้องนนทวัฒน์นะคะไปดูคลิปกันเลยค่ะ ลุย โอ้โหใกล้อยู่นะว้ย คนนี้เก่งเลยค่ะเฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
ลุ้นอยู่เนี่ย โอ้โห เฮ้ยคนนี้ระยะจูบดีจัดเลยมีตัดต่อด้วยนะโอ้โหเจ๊ชอบคนนี้เจ๊ชอบเลย โอ้โห กดว้าวกระดอล้าวให้เลยนะโอ้โหไม่ธรรมดา โอเคเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆน้องๆหนูๆทุกคนต่อไปเป็นคลิปจากน้องธีรชัดนะคะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ครับโอ้โหนึกว่าจะจูบระยะโอ้โหนี่ก็จูบนะเนี่ย ระยะประชิดเลย มีอีกเปล่า โยโยโยโอ้โหจูบสวยมาก สูสีกับคนเมื่อกี้เลยอะแต่คนนี้ในโทรศัพท์ด้วยอะโอ้
Who alive can't put me in a box. I redefine any definition.
อ้าวเพลงจบแล้วเหรออารมณ์ค้างอยู่เลยนะเฮ้ยแต่คนนี้ดีคนนี้ดีโทรศัพท์ด้วยอยากดันโทรศัพท์จังเลยกดว้าวกระดอล้าวไปเลยกดว้าวกระดอล้าวอุ้ยคนนี้ก็ดีงานดีโทรศัพท์ไปคนต่อไปกันเลยทุกคนโอเคต่อไปน้องคอปแคปนะคะบอกว่าดันช่องผมหน่อยอยากออกช่องหาช็อต1 ชั่วโมงเองแหมขิงได้ไหนขอดูหน่อยสิเจ๊ขอดูช็อตหน่อยละกันไป เฮ้ยโทรศัพท์โอ้โหไม่จูบนะอันนี้ไม่จูบนะ ฮึบ ฮึบ ฮึบเฮ้ย ยิงได้ไงเนี่ยโอ้มีตัดต่อด้วยนะ อุ้ย จูบเฉยจูบเฉยเอาดิเอาดิมาดิหาช็อตนี้หาจาก YouTube เปล่าแบบหาช็อตคนอื่นมาแล้วเปล่าบ๊บอันนี้ก็โอเคนะฝีมือใช้ได้แต่ว่ายังไม่เวอร์วังอลังการเท่า2คนก่อนหน้านี้นะ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ฝีมือดีฝีมือดี โอ้โหจูบใกล้แต่มันไม่เวอร์นะจูบใกล้อยู่แต่มันไม่เวอร์มันแบบไม่ได้เฟี้ยวฟ้าวเท่าไหร่นะคะไปคลิปต่อไปกันนะคะทุกคนตีน้อยผู้กล้านะคะขอให้ได้55โคตรเวอร์จูบ2หัว1วิอะมาดูกันหน่อยละกันจูบ2หัว1วิเป็นแบบไหนไป ปั๊บ ปั๊บโอ้ยจูบแบบนี้แบบโอ้โหยังก็โอเคนะแต่ยังธรรมดาอยู่ไปกันต่อดีกว่าทุกคนคนต่อไปเลยนะคะก็เซอร์ไพรส์ท้ายคลิปน้ำตาไหลมีด้วยหรอเกินไปเปล่าเซอร์ไพรส์อะไรคลิป4 นาทีไม่ดูนะ เฮ้ยโอ้โหจัดฉากระยะจูบจัดฉากระยะจูบ จัดฉากระยะจูบกำลังบอกกันว่าเฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหระยะจูบ2หัว3หัวมีอีกเปล่าโอ้โหยิงไกลยังไงดีมาแล้วอ้าวกระโดดยัดหัวเลยเหรอเกินไปเปล่า เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวบายโน อันนี้ยังไม่จูบเท่าไหร่นะยังไม่ไกลเลยยังไม่ใกล้เลยอันนี้ก็ไกลบ๊อบโอ้โหอันนี้เนี่ยเรียกจูบอันนี้เรียกจูบ เฮ้บโอ้โหสวยเฮ้บหาช็อตเร็วหาช็อตเสิร์ฟหน่อยเสิร์ฟหน่อยโอ้จูบด้วยโอ้ยหาช็อตกันเวอร์วังอลังการไปเลยนะตีเนี่ยเป็นงานจังเลยอ่ะเบ้มว้าวช็อตจูบสวยช็อตจูบสวย อาจจะมีแบบ แบบประมาณว่าเสิร์ฟบ้าโอ้โหจูบอีกแล้วเฮ้ยโอ้โห เนี่ยพยายามวิ่งไถวิ่งไถใส่หัวอย่างเดียวเลยนะไปกันต่อเลยดีกว่านะจ๊ะทุกคนเด็กๆลุยลุยลุย คลิปต่อไปจากน้องฟุกฝุ่นเลืองนะคะไปดูกันดีกว่าทุกคนว่ามันจะเวอร์รับเปล่า โอ้โหมาแบบตัดต่อเลยเอาคลิปคนอื่นมาหรือเปล่าเนี่ยฮึบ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 โจะโจะ โอ้ยอันนี้ไม่จูบนะอันนี้ไกลอยู่นะ โอ้ โอ้อันนี้จูบอยู่นี่จูบอยู่ฮึบ ฮึบโอ้ ตัดต่อดีว่ะจะต่อดีทำไมไม่ไปส่งดันตัดต่อวะโอ้ยจูบดีจูบดี สงสัยว่าทำไมไม่ไปดันคลิปedit มาดันอะไรอันนี้แล้วบ้าเปล่าโอเคทุกคนมาดูคลิปต่อไปกันนะคะน้องพงศกรนะคะพี่บิ๊กถ้าพี่ไม่เห็นคลิปนี้นะพลาดฮ่าขนาดนั้นเลยโหถ้าไม่ดีนะกูด่ายันลูกบวชมาดูกัน เอ๊บ เอ๊บยังไงต่อเฮิบยังไงต่อเฮิบอ๋อมีกลางปีกก็จูบอยู่แต่ว่าแบบ อยากเห็นเวอร์กว่านี้แต่มันก็อันนี้ก็ดีแล้วนะอันนี้ก็ดีใช้ได้ใช้ได้ถือว่าดีถือว่าเด็ด น่าโดนน่าโดน สุดยอดไปเลยน้องพงศกรเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปกันจ้าคลิปต่อไปจาก YouTube Baron FF นะครับผมณัฐวุฒินะน้องณัฐวุฒิไปเลย เฮ้ย เฮ้ยโทรศัพท์ด้วยเนี่ยอุ้ยอุ้ยเกินไปเปล่า เฮ้ยเวอร์ไปนะ วู้ อุ้ยหน้าดันจุงว้าวทำโคตรดีคนนี้ก็ดีอีกแล้วว่างานดีเวอร์เลยมีแต่คนระยะจูบโหดๆทั้งนั้นเลยไปกันต่อไม่ไหวละโอ้โหอยู่ในหัวล้นหมดหัวแล้วเนี่ยคนต่อไปน้องทรงพลนะครับช็อตเพิ่มเติมใต้คอมเมนต์อ๋อมีช็อตเพิ่มเติมด้วยไปดูกัน อ้าวโหโดดมาเสิร์ฟโดดมาเสิร์ฟเหรอ เฮ้ยอันนี้ยังไม่เท่าไหร่หมดแล้วหรออันนี้ยังไม่เท่าไหร่เลยโอ้ยนี่น้ำจิ้มอย่างเงี้ยน้ำจิ้มไปกันต่อไปกันต่อทุกคนลุยๆคนต่อไปครับน้องเมฆหลึมนะครับผมหัวเดียวตัดระยะจูบขอสักคลิปเถอะพี่มาได้ลุย ระยะจูบตัด เบิ้มโอ้ยเอาโหมีตาย slow ด้วย ฮึบเบ้มเฮ้ยก็เล่นสวยอยู่เฮ้ยช็อตเมื่อกี้เวอร์นะเหมือนเขากระโดดข้ามไปแล้วไม่ใช่หรอ ตายได้ยังไงไม่รู้นะโหแต่เวอร์ใช้ได้มาไปกันต่อโอเคครับคลิปสุดท้ายจากน้องมินครับที่รักคุณนะฮะมาดูกันเลยดีกว่าว่าจะเวอร์หรือเปล่าเฮ้ยแต่งตัวเป็นบอทโอ้ ระยะจูบฟาดหัวไปเลย มีอีกปะเนี่ยมีอีกปะเนี่ยเฮ้บมีอีกหรือเปล่าเฮ้บโดดมาเบ้มโอ้เรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งแต่ว่ายังไม่ช็อตไม่เท่าไหร่แต่ว่ามีพยายามตัดต่อนะ work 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 ออกเข้า intro จบแล้วโอเคนะครับผม โอเคนะทุกคนช็อตระยะจูบก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ก็มีประมาณส่งมาประมาณ50กว่าคลิปเองนะฮะเพราะว่าช็อตระยะจูบมันทำยากใช่ไหมล่ะทุกคนพี่ก็เข้าใจแล้วช็อตที่เวอร์รู้สึกจะมีอยู่ 2-3 คนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าให้รางวัลทุกคนเดียนให้รางวัลทุกคนเลยนะใครอยากได้แบบรอยจูบนะน้องบิ๊กรอยจูบนะก็จะสามารถแบบทัก inbox มาได้เลยนะสำหรับน้องๆที่แบบส่งแบบช็อตระยะจูบมาให้พี่ดูอะไรอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้เลยนะ MVP พี่ขอยกให้น้องน้องนี้ละกัน MVP ขอยกให้น้องนนทวัฒน์นะคะเพราะว่าได้ใจเจมากเลยเดี๋ยวเรามาดูกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะน้องๆหนูๆทุกคนมา เบ้มเบ้มโอ้โห พี่ชอบจับโอ้ยเนี่ยดูเวอร์ปะล่ะ มีอีกเปล่ามีอีกเปล่า เบ้ม แล้วมันเล่นดิเบ้มดูดิประชิดด้วยโอ้โหมันเวอร์นะ ขอจูบอีกขอจูบอีก เบิ้ม ไม่ได้เมื่อกี้บอกกันด้วยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วหมายถึงไม่ได้โอ้ยเนี่ยไม่ได้โดดยัดแบบ ทุ่มใส่หัวเลย นี่ไงเงยเสยขึ้นฟ้า โหดเทพล่ะน้องนนทวัฒน์เกิน ก็ติดต่อรับรอยจูบได้ที่ช่อง2เลยนะคะถ้าน้องๆแบบอยากได้รอยจูบของเจ๊ อะไรอย่างเงี้ยก็เวอร์จริงเวอร์จริงช็อตจูบมีแต่ช็อตสวยๆหวังว่าจะได้ดูช็อตสวยกว่านี้อีกนะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกล่องแก้วให้เจ๊ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปประกวดช็อตกระโดดยิงละกันอยากเห็นแบบ8หัวติดอ่ะโดดยิง8หัวติดอ่ะไปทำมันรอเลยนะแล้วรอพี่โพสหน้าเฟซนะคะน้องๆหนูๆเตรียมส่งประกวดกันเลยละกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ